The People ครับวันนี้เรามาอุทยานชาติพุเตยเรามาเที่ยวป่าสนนะครับ2ใบ3ใบ นะครับแห่งเดียวในภาคกลางก็คือ อุทยานชาติพุเตยนะครับเป็นจุดบริเวณ ศาลเลาด้านะครับหรือเครื่องบินตกนั่นแหละครับวันนี้เราเดินทางมา เราเข้าไปข้างในประมาณ17คันนะครับ17คันแล้วก็ที่มีไม่กล้าเข้าก็เดี๋ยวไปรอดักจุดปลายทางก็พักพวกกันไปรอปลายทางจุดกลางเต็นท์เลยก็อีกส่วนหนึ่ง 2-3 คันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข333ครับถนนดีนะครับแต่ว่าก็จะมีสวนเลนนะครับบางส่วนนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ เราเจอเซเว่นบ้านวังคันแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเส้นสุพรรณหรือสภ3008อีกประมาณ22กิโลเมตรก็จะเข้าเขตอุทยานนะครับ ถนนดีครับมีการปรับทางปรับอะไรอย่างนี้ ก็ เส้นทางนี่ถ้าเกิดฝนตกใหม่ๆระวังนะครับเพราะว่ามีชานอ้อยมีอะไรต่างๆร่วงเยอะเหมือนกัน แล้วเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันครับ มานี้ฮะ โอ้ ปีนี้ดอกมะม่วงเยอะเนาะครับก็จะมีร้านของร้านอะไรเยอะขึ้นแฮะ ประมาณนะครับเดี๋ยวไปแวบวาบอีกทีก็ข้างหน้าอุทยานเลยก็จะ ประมาณนี้ครับช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยก็ระมัดระวังรถอ้อยคนงานตัดอ้อย แล้วก็กิ่งอ้อยที่มันร่วงตามถนนและรถเหยียบนะครับถ้าเจอฝนใหม่เนี่ยมันจะลื่นเป็นฟองนะครับ ระวังมันจะเหินน้ำไฮโดรเพลนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเบี่ยงซ้ายนิดๆนะครับแล้วก็ หน่วยพิทักษ์อุทยานพุเตย1นะครับก็เรียกฐาน1ง่ายๆเป็นภาษาเราเข้าใจแล้วเราเดี๋ยวไปชำระเงินครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่าครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้ครับจะรอด่านแล้วก็ชำระค่า บริการ โอเคครับ ทางฐาน1ไปทะลุฐาน2ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับปิดถาวร ก็ตอนนี้ก็เลยอาจจะต้องรอคำสั่งเจ้าหน้าที่เปิดอยู่นะครับเราก็เลยจะต้องตัดทางลัดออกไปเพื่อ ที่จะเข้าทางห้วยดินดำนะครับ ขับนำนะครับเนื่องจากว่า เส้นทางทาง วังคันปากขีเนี่ยปิดนะครับฐาน1ปิดแล้วก็เราก็เลยจะต้องตัดลัดออกทางบ้าน ห้วยดินดำนะครับ มานี้เราเลยต้องตาม GR คันแรง ครับให้ GR นำด้วยมันเขาซิ่งครับเขาซิ่ง <laughs> เนี่ยนะครับเราเลี้ยวซ้าย
มีป้ายวัดกกเต็นนะครับ
เราออกซ้ายนะครับ นี่
เมาแล้วใครจะขับรถที่ทีมอ่ะ ไม่เมาพี่รถไม่เมาความสติพี่
ไปที่ไหนเราไปด้วยกัน
นี่นะครับเราออกซ้ายนะ
ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เรา
ปิดท้ายเหรอครับ
คือว่าเป็น ถนนเส้นใหม่
คัน หลังผมอีก3คันไงครับ
ครอบครัวทุกทางทัวร์สนุกสุขใจ
ป๋าพี่ชัยอยู่ท้ายสุดครับ
ครับ
เย็นเย็นเดี๋ยวถึงที่โดนแน่นอน
นะครับถนนเลี่ยงมันเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งสามารถเลี่ยง
เดี๋ยวจิบสิ่งของ
เข้าป่าพุเตยได้นะครับ
เลขาทีมหน่อย
ประมาณนี้ ก็ มี เดี๋ยวนี้เป็นอ้อยเป็นหลักนะเมื่อก่อนยังพอมีเห็นมันสำปะหลังบ้าง
โอ้หนูมาซื้อบ้านพักตากอากาศไว้ไม่หนูเลย
<laughs> กระโดดซะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนน่าจะแบบ เวิงว้างอ่างไก่โพนดีครับช่วงนี้มันจะดู สีมันจะดูแบบ จืดๆหน่อยฮะ ป่าอ้อย คันหน้ารถซิ่งเลสซิ่งฮะ ในโซนนี้ก็จะมีคนอยู่เหมือนกันครับ
น่าจะเกิน2 โล ตอนนี้ท้ายขบวนเจอแล้วอ้อย
นี่เริ่มเห็นป่ามัน โซนนี้เริ่มเห็น
ปลายน้ำมันเครื่องแล้วบอกหมอแล้วตอนนี้เอาแค่180พอยังไม่ถึงครับ200ข้างหน้าอยู่ประมาณ105 106ครับ
เริ่มเห็นในนี่นะครับเห็นป่ามันละโซนนี้ ครับเส้นนี้ทำถนนดีแล้วตัดใหม่นี่วิ่งดีขึ้นเยอะใครไม่อยากจะ ผ่าน ถนนโซนที่ไม่ดีนะครับกลางค่ำกลางคืนของ บางคัน ปาขีออกไปห้วยดินดำก็ ใช้เส้นนี้เลี่ยงได้นะครับเลี่ยง ภูเตย
เราดีไอไว้ง่ายเอารถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีดีเรามีเพื่อนท้องเที่ยว
บ้านไร่แล้วนะครับบ้านไร่นี่ก็ร้านอาหารป่าร้านอาหารอะไรอร่อยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเออ
หน้าร้านนิยมการเกษตรนะครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ เจอไฟแดงเราตรงนะครับ อย่าหักขวานะครับ
นี่ครับอำเภอบ้านไร่ ก็อำเภอชายแดนของ สุพรรณนะครับ นี่โซนบ้านใต้บ้านเหนือ ก็แล้วแต่
ติดไฟแดงนะครับ
ครับอำเภอบ้านไร่นะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3011นะครับ ประมาณนี้
ตอนนี้จะขับเรื่อยๆนะครับ ขับแค่40-50ก็วัดที่อยู่วัดเขาวงที่ว่าอยู่ชายเขามีกุฏิ วัดสวยมาก
เหมือน GPS มันลากให้ไปได้นะครับแต่ว่าเราตรงอย่างเดียว
พี่นายเดี๋ยวหลุดโค้งนี้จอดรอดิ
นี่นะครับ3011นะครับ โซนนี้ก็ เชื่อมอุทัยแล้วครับติดอุทัยแล้ว แล้วก็ มีจุดท่องเที่ยวนะก็แก่นมะกรูดที่มันหนาวสุดในภาคกลางนั่นแหละครับ ประมาณนี้ครับ เขาพุหวายนะครับ ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจอดที่ไอ้โหน่งก่อนนะ
มะกรูดก็คือหนาวสุดในภาคกลางนะครับ ประมาณนี้ โซนนี้ บรรยากาศป่า มันสดชื่นนะเพราะว่ามันเขียวครับ work เลย ครับ3011เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับอีก 4-5 กิโลเราจะเลี้ยวซ้าย นะครับไปทางอุทยานแห่งชาติพุเตยมันวิ่งเป็นวงกลมรอบป่าพุเตยได้นะครับ มานี้ครับ
เดอะวิวคาเฟ่
โซน แก่นมะกรูดนี่ แหล่งท่องเที่ยวเยอะร้านกาแฟร้านอะไรเยอะครับเพราะว่ามัน
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เขียวชอุ่มเนาะมีภูเขาอยู่เนาะ เขตอุทัยธานีแล้ว เขตเชื่อมต่อ อุทัยกับด่านช้างเอาบ้านไร่มันอุทัยเนาะ
สะบัดนิดหน่อย พอได้สนุกดี
ด่านช้างมัน <laughs> สุพรรณผมว่าสับสนเนี่ย
มันโค้งเป็นฉากเลยอ่ะ
ประมาณนี้ครับ บรรยากาศภูเขาของอุทัยธานี
ท้ายขบวนมาทันแล้วครับ3011 สภ.
นี่ครับ 4031
หัวขบวนถึงแล้วครับ จะมีป้อมตำรวจอยู่บอกว่า พุทธสาวิกาบ้านกล้วย
เลี้ยวซ้ายเข้า4031เด้อ
โอเครับทราบครับ4031เลี้ยวซ้าย เยลลี่นอนข้างทางตัวครับหลบๆหน่อย
ระวังเหยียบเยลลี่นะครับ
นอนอาบแดดอยู่
เลี้ยวสพ4031ครับ
ไปตู้เทป
ครับมีขึ้นเขาเล่นโค้งเล็กน้อยนะครับ สุพรรณ4031ครับ นะครับมันจะมียิ่งยืนนิดหน่อยขึ้นเขา ตัดขึ้นเขาพุเตยครับ
เหมือนทางขึ้นเขากระโจมแล้วครับ
<laughs> แต่โยง <laughs> ครับก็โค้งอยู่ฮะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายฮะ เสียงอะไรนะเสียงฟอร์เคนแหกปากลั่นครับ โอ้โห
เราได้มาเอ็กซ์ไซส์ โค้งพับภาพเล็กๆละ น้ำมันเกียร์จะร้อนไหมครับ
นี่ เนี่ยเขาขิง
66ครับ รู้ว่า EM รอมันคาลิเบรตไว้ตรงมา
นี่ขึ้นเขาเอาเรื่องอยู่ครับ
แล้วก็ลงข้างล่าง
เอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> ชันอยู่เด้อ ลากๆหน่อยนะครับรถเล็ก ไม่แฟดทองอย่างแอดนี่ก็จะต้องลากเกียร์หน่อยครับเพราะไม่งั้นฮีทครับ
มอเตอร์ไซค์ลงไปหนึ่งคัน อ้าวเข้ามาด่านช้างนะครับเจอป้ายอุทัยลงเนินมาเป็น
เขา เอา
สุพรรณ
สุพรรณละครับ นี่ครับเข้าเขตผู้เตยแล้ว ขับกำลังสนุกครับทาง หวานเจี๊ยบ
อ้าวโหอย่างนี้หมอชอบเลยเนี่ย หมอบอกว่าทางพ่อผม1 GD เลย
นี่ บอกเหลือที่เหลืออะไรนะเหลือที่ให้ลากเกียร์บ้าง
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
โอ้ทางสนุกเลยครับ
เกียร์ 71ครับ PTT 83 วีคอร์สส่วนไป1คันนะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โค้งลึกเอาเรื่องอยู่นะครับ
จะมาเจอป้ายเขาเทวดาตะเพินขี้นะครับ ไปหนึ่งคันนะครับ
พิทักษ์ อุทยานแห่งชาติพุเตย ถนนอ้อมอุทยาน อ้อมป่าพุเตยนะครับใครไม่อยากเข้าไปหลอนๆก็หรือไม่อยากเข้าไปเสียวก็หรือไม่ออฟโรดนะครับก็สามารถวิ่งอ้อมได้ไม่ไกลนะครับใช้เวลา30นาที สำหรับคนที่มีความชำนาญทางภูเขานะครับประมาณนี้ โอเค วิ่งแป๊บเดียวได้ครับระยะทางอาจจะดูไม่ไกลอาจจะถ้าไม่คุ้นทางภูเขาอาจจะต้องบวกเวลาหน่อยเด้อ นะครับ สำหรับคนคุ้นทางภูเขาผู้แรกก็ขับสนุกครับ
ขวาเลยตรง
ถนนดีนะครับโค้งส่ง <laughs> ท่านไปคุยกับรากมะม่วงเลยฮะถ้า เผลอเลย
ขวาเลยขึ้นรถ
นะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นะฮะ ทางมันจะไม่ค่อยรับไม่อะไรนะครับระมัดระวังนิดหนึ่ง แล้วก็ มีรถส่งรถสวนนี่ก็ถ้ามองไม่เห็นก็ระวังนิดนึงนะครับ
มีจุดชมวิวนะครับ
เนี่ย
ป่ายางแห้งๆ
ขึ้นเขาพอได้สนุกเลยแหละครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน พอได้สนุกเลย ครับ ถึงขนาดต้องได้ลากเกียร์เหมือนกันนะฮะ โอ้ทางช่วงนี้เละเหมือนกันแฮะ ประมาณนี้ครับ ขอสะพาน นี่ฮะทางตรงเรา
ป้ายบอกว่าวัดบ้านกล้วย
นี่ยอดเขาเทวดานะครับ
เราตรงก่อนนะครับตรงทางใหญ่ทางเมน
เส้นทางวงกลมรอบอุทยานแห่งชาติพุเตยครับ
เราจะไปพุเตยนะพี่ลวดไม่ต้องไปตะเวนชี้นะ ไปพุเตยไม่ต้องเลี้ยวขวา หมุนตรงไปพุเตยหา
เออ
ตรงมาใช่ไหมพี่
นี่ครับเส้นทาง รอบวงกลม อุทยานแห่งชาติพุเตยครับ
มีรถจอดซ้ายนะครับ 2 คัน
ประมาณนี้
ดูป้ายอุทยานแห่งชาติพุ
จริงครับแล้วก็มีโค้งมีคดเคี้ยวสูงชันเอาเรื่องเลยเหมือนกัน
หมอทดสอบโชคแอดวานซ์
เส้นรอบอุทยานแห่งชาติพุเตยครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดของแท้ครับ
ด่านวังคันป่าขีปิด
ใช่ครับ ด่านปิดแล้วก็อ้อมกลับมาอีกด้านหนึ่งครับบรรยากาศดีดนตรีไพเราะครับ
เราเลยต้องมาเข้าด้าน โอ้ทางตรงดีแท้เนี่ย ตรงยาวเลยเลขาทีม
เดี๋ยวเราย้อนกลับเข้าไปอุทยานครับ
มีป้ายบอกอยู่
ครับ
มีป้าย มันจะมีสัญญาณไฟอยู่ครับทางหลวงชนบท 5035 นะ
035ครับ
บ้านห้วยดินดำอำเภอด่านช้าง
บ้านห้วยดินดำ
50เลยนะหมอ ไม่เลยไม่เลยจอดรถ
ประมาณนี้ครับเส้นทาง เออ อ้อมอุทยานของแท้เลยฮะ เดี๋ยวไปบายบายกันที่อุทยานแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มคลิป เพราะว่าด้านบ้านวังคันปาคีนี่ปิดนะครับ
ลงไปยังไงครับพี่
ถนนสวยถนนสวย
ทีมหลงอีก
<laughs>
ทาง GPS อะว่าอุทยานแห่งชาติพุเตย ฐานหนึ่ง จะมีป้ายเหลืองๆครับถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น ตั้งว่าฐานเราได้ก็ได้พี่ ถูกต้องครับถูกต้องแล้วตามทางมาเลยครับ
ครับอุทยานแห่งชาติพุเตยฮะ
ทีมตั้ง GPS
ตรงนี้มีสุพรรณิกาด้วยเหลืองห้อยๆนะครับ จะถึงแล้ว
เจอหรือยังทีม
เดี๋ยวจะเจอทางเข้าแล้วครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเจอทางเข้า
เจอป้ายแล้วครับ มีป้ายใหญ่เลยอุทยานแห่งชาติพุเตย
โอเค ครับเราเข้าแล้วครับครับ โอเคเดี๋ยวเราจอดพักที่นี่นะครับแล้วเราก็จะเข้าไป ศาลเลาดาครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย